คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 เขมรฟ้องศาลโลก ไทยไม่ยอมก็จบ ชายแดนไทยกัมพูชา อึมครึมตึงเครียด ผู้นำไทยยังเอ้อระเหยลอยชาย ขณะที่ผู้นำกัมพูชาทั้งพ่อและลูก ออกข่าวไม่เว้นวัน และดำเนินยุทธศาสตร์เชิงรุก จะเอาคืนดินแดนไทยให้ได้ ส่วนสองพ่อลูกไทยนั้น ใครก็รู้ว่าเป็นไทยแต่หัวใจเขมร เพราะผู้เป็นพ่อคือทักษิณชินวัตร ประการหนึ่ง นอกจากจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับฮุนเซน ผู้ทรงอำนาจแห่งกัมพูชา ที่จ้องจะโกยเงินจากแหล่งปิโตรเลียมมูลค่ากว่า 2 ล้านล้านบาท ตรงบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราด แบบไทยครึ่งหนึ่งเขมรครึ่งหนึ่ง อีกประการหนึ่ง ทักษิณชินวัตรก็ยังต้องพึ่งพาฝ่ายเขมรตลอด ซึ่งใครก็รู้ว่าผู้กระทำความผิดอันเป็นมวลชนคนเสื้อแดง ตลอดจนผู้มีความผิดเกี่ยวกับคดีคอร์รัปชันที่เป็นทาสบริวารของทักษิณล้วนต้องอาศัยดินแดนของกัมพูชาเป็นที่หลบหนี หรือเป็นทางผ่านไปสู่ประเทศที่ 3 กรณีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนักโทษคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ก็ใช้ช่องทางธรรมชาติด้านชายแดนไทยกัมพูชา หลบหนีออกจากประเทศไทยเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปี 2560 ไปเขมร แล้วถือพาสปอร์ตกัมพูชาก่อนจะบินไปสิงคโปร์ จากนั้นทักษิณชินวัตรซึ่งในขณะนั้นยังเป็นนักโทษหนีคดีทุจริตโกงบ้านกินเมือง จึงได้ส่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมารับน้องสาวไปอยู่ที่ดูไบด้วยกัน ด้วยความสัมพันธ์ดังกล่าวอันแนบแน่นของทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงของประเทศนี้กับฮุนเซน ผู้ทรงอำนาจแห่งกัมพูชา และเป็นบิดาของฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา อดีตนักเรียนนายร้อยเวสต์ปอยต์รวมทั้งนักศึกษาปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กและปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยบริสตอลประเทศสหรัฐอเมริกา จึงทำให้ประเทศไทยต้องกลายเป็นไก่รองบ่อนเขมร ดังจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นแพทองโพยในฐานะนายกรัฐมนตรี รวมทั้งภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ต้องตกอยู่ในสภาพเหมือนเต่า หดหัวอยู่ในกระดองไปด้วย และคล้ายสำนวนไทยที่ว่าในว่าขี้ข้าพลอย ประเภทคุณพ่อหรือนายใหญ่ว่าอย่างไรก็ต้องว่าตามนั้น ขณะที่นักการเมืองไทยก็มัวแต่สารวนวุ่นวายอยู่กับเรื่องของตนเอง เกี่ยวกับอำนาจและผลประโยชน์ ซึ่งเวลานี้วิ่งกันให้ฝุ่นตลบ เพื่อย้ายพรรคเปลี่ยนคอก อันเป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานคงมีการยุบสภาและเลือกตั้งกันใหม่ จึงต้องรีบหาที่อยู่ที่สามารถต่อรองแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในทางการเมืองกันได้ และล่าสุดเขมรไปไกลถึงขนาดว่าเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนเมื่อวานนี้ฮุนเซน ในฐานะประธานวุฒิสภา และอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กสมเด็จฮุนเซน of Cambodia จากการอ้างอิงของสำนักข่าวต่างประเทศ รายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเหตุขัดแย้งไทยกัมพูชา ที่ปะทุมาตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมเดือนที่แล้วว่า สภานิติบัญญัติแห่งชาติและวุฒิสภา มีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง 182 เสียง ต่อแผนการดำเนินการของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในการยื่นข้อพิพาทชายแดนระหว่างกัมพูชากับไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก ICJ พร้อมทั้งกล่าวว่าบันทึกความเข้าใจ MOU 43 ที่ทั้งสองประเทศลงนามร่วมกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องเขตแดนเมื่อปี 2543 นั้นใช้ไม่ได้อีกต่อไปเพราะผ่านมาแล้ว 25 ปีแต่กัมพูชาและไทยยังไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ยิ่งไปกว่านั้นยังเกิดการปะทะกันเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นาย ฮุนเซนยังกล่าวด้วยว่าหากไทยยังปฏิเสธและหลีกเลี่ยงการขึ้นศาลเท่ากับเป็นการสะท้อนชัดเจนว่าฝ่ายไทยมีเจตนาซ่อนเร้นและว่าถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมต้องกลัวการขึ้นศาลเพราะหากเราไม่ยอมให้ศาลตัดสินปัญหานี้ก็จะเหมือนกับฉนวนกาซาที่ไม่มีวันจบสิ้นและการต่อสู้เล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ๆจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเคลื่อนไหวดังกล่าวของกัมพูชาจึงพูดได้ว่าเขมรไปไกลและไปเร็วแบบก้าวกระโดดแต่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่ได้มีการเตรียมการและวางแผนไว้แล้วเป็นอย่างดีขณะที่ประเทศไทยด้วยผลประโยชน์ทับซ้อนของทักษิณชินวัตรภาพที่เห็นก็มีแต่แม่ทัพในกองและกำลังพลของกองทัพไทยเท่านั้นที่ลุกขึ้นมาพิทักษ์ปกป้องอธิปไตยของประเทศแต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยก็ยังทำให้ประชาชนคนไทยรู้สึกอบอุ่นใจมากกว่าความไว้วางใจที่มีต่อรัฐบาลชุดนี้การเตรียมการที่จะยึดดินแดนไทยโดยอาศัยศาลโลกของเขมรนั้นสองพ่อลูกแห่งตระกูลฮุนได้ใช้เงื่อนไขที่เป็นผลต่อเนื่องมาจากการปะทะระหว่างทหารไทยกับเขมรที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมปลายเดือนที่ผ่านมาโดยพื้นที่ปะทะซึ่งทำให้กำลังพลของเขมรเสียชีวิตไป1นายและบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมมรกตหรือ Emerald Triangle รอยต่อชายแดน3ประเทศคือไทยลาวกัมพูชาที่ครอบคลุมพื้นที่12ตารางกิโลเมตรทั้งนี้ฝ่ายเขมรโดยฮุนเซนเปิดเผยให้เห็นชัดเจนมาตั้งแต่วันแรกหลังจากมีการปะทะโดยการโพสต์ Facebook ในตอนดึกคืนวันนั้นเป็นภาษาเขมรและภาษาอังกฤษแปลความได้ว่าไม่อยากเห็นการสู้รบเกิดขึ้นแต่สนับสนุนการตัดสินใจของรัฐบาลในการส่งทหารและอาวุธหนักไปที่ชายแดนเพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันตัวเองในกรณีที่เกิดการรุกรานเพิ่มเติมฮุนเซนพูดอย่างนั้นก็เท่ากับว่าพร้อมรบและออกตัวเพื่อปกป้องตนเองให้เป็นฝ่ายถูกกระทำในฐานะผู้ถูกรุกรานและจากนั้นในวันที่ 30 พฤษภาคมหลังมีการเจรจาระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาฮุนเซนก็ได้โพสต์ใน Facebook ตามมาอีกโดยยืนยันจะไม่ถอนทหารออกจากพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต เนื่องจากอ้างว่าเป็นดินแดนของกัมพูชาพร้อมทั้งยังท้าทายประเทศไทยให้ไปตัดสินความถูกต้องกันในศาลโลกนี่จึงเป็นที่มาของการที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติและวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชามีมติให้ฮุนมาเน็ตดำเนินการต่อซึ่งฮุนมาเน็ตได้แถลงต่อที่ประชุมก่อนจะมีมติเห็นชอบว่า ขณะที่รัฐบาลกัมพูชาและไทยได้พยายามป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งบานปลายและรักษาสัมพันธภาพที่ดีบริเวณชายแดนแต่ความตึงเครียดก็ยังไม่คลี่คลายในทางตรงกันข้ามกลุ่มหัวรุนแรงยังคงปลุกปั่นให้เกิดปัญหาฮุนมาเน็ตซึ่งหาข้ออ้างโยนไปที่เสียงคัดค้านของประชาชนทั้งสองประเทศว่าเป็นกลุ่มหัวรุนแรงได้กล่าวสรุปต่อที่ประชุมฝ่ายนิติบัญญัติของกัมพูชาว่าเพื่อขจัดความคลุมเครือกัมพูชาจะเดินหน้านำปัญหานี้ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ต่อไปแม้ฝ่ายไทยจะไม่เห็นด้วยก็ตามเพื่อยุติและทำให้ปัญหานี้หมดสิ้นไปอย่างถาวรและเพื่อไม่ให้เกิดความคลุมเครือใดๆโดยเฉพาะการยุยงปลุกปั่นของกลุ่มหัวรุนแรงเพียงหยิบมือในสองประเทศซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางอาวุธและการเผชิญหน้า ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็ต้องรอดูท่าทีรัฐบาลไทยที่มีผู้ชักใยเป็นคนไทยหัวใจเขมรว่าประเทศไทยที่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ยอมรับเขตอำนาจของศาลโลกจะยินยอมเป็นคู่ความกับเขมรหรือไม่ซึ่งถ้าฝ่ายไทยไม่ยอมเขมรก็ไม่สามารถนำข้อพิพาทที่เขมรอ้างเรื่องความคลุมเครือขึ้นสู่ศาลโลกได้เพราะการจะนำคดีใดคดีหนึ่งเข้าสู่การพิจารณาของศาลโลกจะต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองฝ่าย บรรทัดนี้ก็ต้องบอกว่าเราได้เห็นท่าทีของสองพ่อลูกเขมรอย่างหมดเปลือกแล้วว่าคิดอย่างไรกับประเทศไทยจากนี้ไปก็ต้องดูสองพ่อลูกของไทยว่าคิดเห็นและมีท่าทีอย่างไรกับเขมรสำคัญที่สุดผลประโยชน์และอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนของชาติไทยย่อมเหนือกว่าผลประโยชน์ของตระกูลชินวัตรรุ่งเรืองปรีชากุล